สามพันสามสิบหก ชั่วโมงนะครับ รถผมมีอาการคลัตช์ดังตั้งแต่ สองพันสี่ร้อย นะครับ ตอนนี้ก็คือดังมากแล้วนะครับ อ่า สามพัน ชั่วโมงนี้ผม เวลาเราปล่อยคลัตช์ออกไปนี่มันดัง เอ่อสวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูเจ้ายันมาห้าสิบเอ็ดของผมนะครับ มาลื้อนะครับ ที่บ้านลุงเสริมผมนะครับเหมือนเดิม มาลื้อนี่ก็ได้ อ่า สีวันนี้นะครับ เอาเจ้าเครื่อง อ่า รถไถเดินตามมาทำเครื่องใหม่ด้วย อาการรถผมนะครับ อ่า คลัตช์มันดังนะครับพี่น้องนะครับ นี่ครับ เป็นเจ้ายันมา อ่า เอฟ ห้าหนึ่งนะครับ รถผมมีอาการคลัตช์ดังตั้งแต่ สองพันสี่ร้อย นะครับ อ่า ทนใช้มาครับพี่น้อง วันนี้คือหนาวมากจริงๆนะครับ อ่า ขออภัยพี่น้องด้วยนะครับ อ่า อ่า ผมใช้มาตั้งแต่ สองพันสี่ร้อย นะครับ ที่มันดัง ตอนนั้นมันยังดังไม่แรงนะครับพี่น้อง เสร็จหน้าปีแล้วก็มาต่อหน้าฟางอัดฟางนะครับ ชั่วโมงที่ผมใช้ตอนนี้ก็ อ่า ทนใช้มาชั่วโมงก็ตอนนี้ก็นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ สามพันสามสิบหก ชั่วโมงนะครับ อ่า นะครับ จากที่มันดัง สองพันสี่ร้อย นะครับ ผมทนฝืนใช้มันมาจนถึง อ่า สามพันสามสิบหก นะครับ ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ก็คือดังมากแล้วนะครับ เหล็กนี่ก็เพิ่งซื้อมาเชื่อมใหม่ครับ เหล็กขึ้นลอกครับพี่น้องนะครับ เมื่อวานนี้ก็วิ่งซื้ออะไร วิ่งซื้ออะไรทั้งวันนะครับพี่น้อง ขึ้นสกลบ้าง นครบ้างนะครับ นะไม่รู้ว่าทนหรือไม่ทนนะครับ รถยันมาของเราสงสัยจะไม่ทนนะครับพี่น้อง อะไรนี่ก็แพงโคตรๆนะครับ ยันมาแตะไม่ได้เลยนะครับ ครับ มันดังนะครับ แต่เป็นคลัตช์ยังไม่หมดนะพี่น้อง อ่า สามพันชั่วโมงนี่ผม เวลาเราปล่อยคลัตช์ออกไปนี่มันดัง เออ มัน รถมันสั่นนะพี่น้อง สั่นตึ๊ดๆๆๆเลยนะครับ พอดีได้เรือมาก็แกะเป็นคลัตช์เอามาดูนะครับวันนี้นะครับ เป็นคลัตช์ของมันก็เหลือเยอะอยู่นะครับ ถอดออกมาดูครับ กระเทินจะแกะนะครับพี่น้อง แกะยากนะครับ นี่ก็คือรังคลัตช์ของมันนะครับ อ่า ตอนประกอบนี่ไม่น่าจะใช้ได้ให้ดูนะครับพี่น้อง เพราะว่าต้องได้จับช่วยพ่อผมนะครับ อ่า นี่คือแผ่นคลัตช์นะครับ ผม ซื้อมาใหม่เลยนะครับ ไหนๆก็ได้รื้อออกมาแล้วนะครับ ทอดนี่มันรื้อยากครับพี่น้อง ถอดเยอะนะครับ หลายอย่างนะครับพี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นแป๊บสายไฟฟิวอะไรต่างๆ ถอดออกหมดเลยนะครับ นะครับพี่น้องแผ่นคลัตช์เดิมนะครับ อันนี้แผ่นคลัตช์เดิมยังผมว่ายังใช้ได้เยอะอยู่นะครับ ใช้ได้อีกยาวนะครับ แต่ว่าผมถอดออกมาแล้วนะครับ แพทเทิร์นนะครับพี่น้องซื้อมาเปลี่ยนใหม่เลยนะครับ ราคาแผ่นคลัตช์ของยันมาห้าสิบเอ็ดนะครับเผื่อพี่น้องท่านใดอยากไปซื้อมาใส่นะครับ อ่า หลายๆคันก็จะสันนิษฐานว่าก็น่าจะเป็นเหมือนผมนะครับ อ่าแผ่นคลัตช์ของยันมานี่จะไม่มีสปริงนะครับ พี่น้อง <coughs> มันจะไม่มีสปริงนะครับ มันจะเป็นแผ่นคลัตช์แบบล้วนๆเลยนะครับ ราคาแผ่นคลัตช์นะครับ แพงกว่ารถฟอร์ดอีกนะครับ พี่น้อง รถฟอร์ดนี่อยู่ประมาณพันห้านะครับแผ่นคลัตช์รถฟอร์ด นี่ครับ พี่น้องราคาของมันพันเก้าร้อยนะครับ พี่น้องเห็นแล้วจะตกใจนะครับพี่น้อง นะครับ อะไรยันมานี่โคตรแพงนะครับ เดี๋ยวแกะให้ดูแป๊บนึงนะครับ ความหนาของเดิมกับของใหม่นะครับนะนะครับ ของเดิมกับของใหม่นะครับ พี่น้องก็ไม่ได้ต่างกันมากมายนะครับ ของเดิมนี่ก็ยังใช้ได้อีกนานนะครับ อ่านี่ครับ พี่น้องเทียบเอาครับ อ่าครับ ประมาณนี้ ห่างกันประมาณมิล ประมาณมิลครับพี่น้อง มิลหนึ่งนะครับ ประมาณมิลสองมิลนี่แหละครับ นี่ครับ ตัวนี้ของใหม่นะครับ ตัวนี้ของของเดิม อ่า พี่น้องอยากรู้ตัวที่มันเสียนะครับ อาการรถผมนะครับ ผมบอกเลยนะครับ พี่น้อง ตอนแรกมันมันมีอาการ อ่า ดังนะครับ ตอนที่มันดังอยู่ตอนสองพันสี่นะครับ ดังควัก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 นะครับ แล้วนี้ พ่อผมไป อ่า ปรับ อ่า ระยะคลัตช์นะครับ ไม่ให้มันมีระยะฟรีนะครับ พี่น้อง ก็ใช้มาได้นานพอสมควรนะครับ แล้วตอนมา อ่า แล้วพอ พ่อผมไม่รู้ไปคลายตัวไหนนะครับ คลายตัวนี้ออกนะครับ ให้มันเหลือระยะฟรีเหมือนเดิมครับ ทีนี้มันก็ไม่ดังนะครับ พี่น้อง ก็ใช้มาได้อีกยาวนะครับ จนลืมลืมข่าวเลยนะครับ พี่น้อง แล้วมันมาดังช่วงประมาณ อ่า สองพัน สองพันเจ็ด สองพันแปดนี่แหละครับ พี่น้อง มันอาการมันเริ่มดังแบบว่าเรา เราเหยียบคลัตช์ลงไปมันดัง อ่า เต๊ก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 นะครับ พี่น้องนะครับ ก็ใช้มาเรื่อยๆครับพี่น้อง นะครับ จนอาการมันเริ่มมาหนักตอนที่ชั่วโมงสามพันนี่แหละครับ พี่น้องนะครับ สามพันอ่าสามสิบหกชั่วโมงนะครับ อาการมันเริ่มมีเราเหยียบคลัตช์ลงไปนี่ขาเราสั่นไปทั้งตัวแล้วครับพี่น้องนะครับ แล้วก็เอ่อเข้าเกียร์นี่ง่ายอยู่นะครับ พี่น้อง <coughs> แต่ว่าเวลาเรา เราปล่อยคลัตช์ออกไปนะครับ รถมันจะสั่นนะครับ พี่น้องสั่นแบบแรงมากนะครับปึ๊ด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 เลยนะครับ เราปล่อยคลัตช์ออกไปนะครับ พี่น้อง นะเดี๋ยวผมพาไปดูครับ ที่ผมซื้อมาเมื่อวานนี้นะครับ เดี๋ยวพี่น้องจะตกใจนะครับ ถ้าได้เห็นราคานะครับ นะครับพี่น้อง ปอกสองตัวนี้ครับ ผมให้พี่น้องทายราคาครับ นี่ครับ พี่น้องตัวที่มันเสียนะครับ นี่ครับ มัน เราเหยียบคลัตช์แล้วมันปล่อยคลัตช์เอารถมันสั่นนะครับ พี่น้องดูเอาครับ เดี๋ยว แป๊บหนึ่ง เนี่ยนี่ครับ มันสึกหมดเลยครับตรงนี้ นะครับ นี่ตัวนี้จะเป็นเหลี่ยมกลมๆครับ ตัวนี้นี่คือสึกก่อนหมดเลยครับ เดี๋ยวเปิดไฟแป๊บ อ่า นี่ครับ สึกเลยนะครับพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องเห็นอะไรแล้วพี่น้องจะตกใจครับ เดี๋ยวเดี๋ยว กล่องตัวนี้ครับ เป็นลูกปืนกดคลัตช์นะพี่น้อง ก็จะตัวนี้ครับ ตัวใหม่นะครับ อ่า มันจะอยู่ตรงนี้ครับพี่น้อง นะครับ จะครอบไว้ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ นี่ครับ พันสามร้อยยี่สิบครับ แค่ลูกปืนตัวนี้ครับพี่น้อง ตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นของคูปต้านี่ก็ประมาณสามร้อยสี่ร้อยนี่แหละครับ ต่อไปนะครับ เป็นบูท บูทที่อยู่ในนี้นะครับ ที่มันที่มันสึกนะครับ เวลาเรา เวลาเราเหยียบคลัตช์ อ่าใส่เกียร์ปล่อยรถแล้วรถมันสั่นนะครับพี่น้อง เราเหยียบคลัตช์ลงระยะระยะอ่า มันไม่ได้นะครับ มันก็เลยสั่นนะครับ เพราะว่ามันสึก มาดูบูทตัวนี้กันนะครับพี่น้อง อ่า นี่ครับ ผมให้พี่น้องถ่ายดูนะครับ แค่บูทสเตนเลสตัวนี้นะพี่น้อง มันมีสองตัวนะครับบูทราคา ดูไปพร้อมกันเลยนะครับ อ่า นี่ครับ <laughs> วันเจ็ดนะครับ พี่น้อง <laughs> แค่ปอกตัวนี้ตัวเดียวนะครับ พี่น้องคิดดูสองตัวนี้ก็สองพันสิบสี่บาทแล้วพี่น้อง <laughs> นี่ครับ นี่เข้าลงกลึงนี่ไม่ ให้เขากลึงให้นี่ไม่ถึงสามร้อยถึงสี่ร้อยนะครับ อันนี้ก็พวกนี้ก็จะเป็นกาวดำนะครับ กาวดำนี้มาทาขอบอ่าเสื้อตัวนี้ครับ อันนี้ครับครับตัวเดิมของมันนะครับ ที่มันแตกร้าวนะครับพี่น้อง ที่ผมฝืนใช้มาตั้งแต่สองพันสี่ร้อยนะครับรถผมลูกปืนตัวเดิม ก็ยังแน่นอยู่นะครับ ลูกปืนตัวเดิม กับตัวใหม่ อ่ะตัวเดิมก็ถือว่าแน่นอยู่นะครับ ก็ไหนๆก็ถอดออกมาแล้วก็เปลี่ยนเลยนะครับพี่น้อง นี่ครับปลอกตัวนี้นะครับ ที่มันสึก ตัวนี้ของใหม่ ตัวนี้ตัวเดิม นะครับ มันจะอยู่ลักษณะนี้นะครับครับพี่น้องนี่ครับ เห็นไหมครับ กินตรงนี้นี่สึกไปเลยครับพี่น้อง นะครับ อันนี้ก็จะเป็น อ่าชุด ของรถไถเดินตามครับ เพราะว่าเอาหัวรถไถเดินตามมาทำด้วยนะครับ ก็จะเป็นชุดวาล์วนะครับตัวนี้ นะครับ ตัวนี้นะครับ มันจะอยู่ลักษณะ อ่า สวมเข้าแบบนี้นะครับ อืม นะครับ นี่ลักษณะนี้นะครับพี่น้อง เวลาเรากดคลัตช์ ชุดกดคลัตช์ครับตัวนี้พี่น้องนะครับ เวลาเรา เหยียบคลัตช์เนี่ยมันจะ มากด ฮะ
สีบูทครับ
นะลุงผมเอาไปตีแล้วครับพี่น้องตีบูทเข้า มันเป็นจุด เราเหยียบคลัตช์แล้วมันดันวีคลัตช์ไว้นะครับมันจะมายันตัวนี้ครับพี่น้องเพื่อให้รถมีระยะฟรีเข้าเกียร์ครับยัน มายันวีคลัตช์ตัวนี้ไว้นะครับ อ่า เพื่อที่เราจะเข้าเกียร์นะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูลุงลุงผมตีเข้าเลยครับ นี่ ลูกปืนกดคลัตช์ตัวนี้ครับพี่น้อง กับปอกตัวนี้ กำลังตีเข้าครับพี่น้องครับเรามันอยู่ลักษณะนี้นะครับเวลาเราเหยียบคลัตช์มามันจะมาดันชุดวีคลัตช์ไว้นะครับ ให้มี รถมีระยะฟรีนะครับพี่น้องระยะฟรีเข้าเกียร์ ตรงนี้นี่สึกหมดแล้วครับนี่พี่น้องผม เพราะว่าผมใช้มานะครับทนฝืนใช้มันมานะครับ มันจะมีสองข้างครับบูทบูทตัวนี้ตัวละพันกว่าครับพี่น้อง อ่ามันมีสองบูทนะครับอีกตัวหนึ่งมันจะอยู่ ตรงนี้ครับ อ่านี่ครับ จริงๆแล้วมันน่าจะทำเป็นลูกปืนนะครับตรงนี้มันมีระยะฟรีนะครับ แต่มันทำแค่ปอกครับเดี๋ยวเราใช้แป๊บเดียวก็หมดอีกแล้วครับนี่เป็นตั้งแต่ สองพันห้าร้อยนะครับสองพันสี่ร้อยห้าร้อยนะครับรถผมที่มันดัง ทนฝืนใช้มาถึง สามพัน ชั่วโมงนะครับพี่น้อง ส่วนลูกปืนตัวนี้นะครับลูกปืนกดคลัตช์ก้อนนี้ ก็จะอยู่ อ่าตรงนี้ครับ นี่ครับ อ่า บริเวณนี้ครับพี่น้อง ตัวนี้ครับตัวเดิมของมันนะครับดูครับพี่น้อง ที่ผมทนใช้มันมา <laughs> กับตัวนี้นะนี่ตัว ดูครับตัวใหม่กับตัวเดิมครับ <laughs> ครับเอาบูทลงเรียบร้อยนะครับพี่น้องตีเข้าด้วยไม้ เรียบมาก ต่อไปก็บูทตัวที่สองนะครับพี่น้อง ห้องเอาไปลง ตรงนี้นี่คือแก้ไม่ได้แล้วนะครับพี่น้อง ตามมีตามเกิด จริงๆแล้วมันเอาไปกลึงได้ครับพี่น้อง ในขณะที่ประกอบนะครับตอนนี้พ่อผมก็ล้างห้องคลัตช์นะพี่น้อง นะครับนะครับทำความสะอาดนะครับ ขี้เหล็กขี้อะไรต่างๆนะครับ ได้เลยถอดออกหมดนะครับพี่น้อง ถอดยากนะครับพี่น้อง หรือออกแป๊บอะไรนะครับฐานดันต่างๆนะครับถอดมาได้หรือ มา เอามาเปลี่ยนแค่คลัตช์แล้วก็ตัวกดคลัตช์นะครับปอกสองตัวแล้วก็ลูกปืนคลัตช์ตัวหนึ่งนะครับพี่น้องแค่นั้นนะครับ กว่าเราจะรื้อได้หมดนะครับพี่น้องอ่ะพี่น้องก็ดูเอานะครับสายแดง ใครใช้ยันมานะครับ ไม่รู้ทนไม่ทนนะพี่น้องก็ดูเอาดราม่ามาเลยครับพี่น้อง ไม่ว่าอะไรนะครับอะไรเสียผมก็ ถ่ายให้ดูนะครับบอกกันตรงๆไปเลยนะครับพี่น้องนะครับก็พ่อผมก็ ใช้รถก็ตีนค่อนข้างที่จะไม่ค่อยปล่อยคลัตช์ออกจาก ปล่อยตีนออกจากคลัตช์นะครับตีนนี่ชอบแช่คลัตช์เหมือนรถฟอร์ดนะครับ รถฟอร์ดนี่ก็คลัตช์ก็อยู่ได้ปีหนึ่งก็เปลี่ยนแล้วครับรถฟอร์ดนะครับ แล้วพอผมขับนะพี่น้อง ตามนี้เลยครับพี่น้องก็ดราม่ามาเลยนะครับไม่ว่ากัน ผมก็ถ่ายให้พี่น้องดูนะครับตรงไหนเสียผมก็บอกให้พี่น้องรู้ๆกัน ตอนถอดถอดออกยากครับพี่น้อง ระบบสายฟืนสายไฟอะไรออกหมดเลยนะครับ รื้อออกมาแล้วเปลี่ยนแค่สองตัวนี้ครับ บูทตัวนี้นะครับ สองตัวนี้นะครับ แล้วก็ลูกปืน กดคัดตัวนี้นะครับนี่เปลี่ยนใส่แล้วนะครับ เรียบร้อย แล้วก็ต่อไปแล้วก็จะเปลี่ยนแผ่นคลัตช์นะครับ จริงๆแล้วมันใช้ได้อยู่นะครับ ผมให้พ่อผมเปลี่ยนใหม่นะครับ อ่าสี่วันเพิ่งรื้อได้แค่นี้นะครับพี่น้อง เพราะว่าผมเอาเจ้ารถไถเดินตามของผมมา ทำเครื่องใหม่ด้วยนะครับ ครับ เป็น อี ที เก้าห้า นะครับ คือ เอามาทำใหม่ทั้งคันนะครับพี่น้อง ลูกปืนเป็นลูกสูบตีบาวาใหม่นะครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ ทำใหม่ เอาไว้ดึงน้ำหน้าปังนะครับพี่น้อง เดี๋ยวทำ รถใหญ่เสร็จก่อนแล้วค่อยมาทำคันเล็กนะครับ พวกลูกปืน อันนี้นะครับ เปลี่ยนใหม่หมดนะครับพี่น้อง ก้านสูบลูกสูบอะไรนะครับ ครับรถไถเดินตามของเราปอกนี้ก็คือตีออกแล้วนะครับ จะเอาปอกตัวใหม่มาใส่นะครับ กับลูกใหม่นะครับ ซีลข้อเหวี่ยงนี่ก็ได้เปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวซีลอะไรที่มันรั่วต่างๆ ก็จะ เปลี่ยนมาเลยครับพี่น้อง ลูกปืน จริงๆแล้วมันใช้ได้นานนะครับพี่น้อง แต่ว่า เดี๋ยวผมพาไปดูครับ ไปเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ทำไมรถอายุการใช้งาน อ่าผมซื้อมาต่อเขาทำไมมันใช้ได้ไม่นานนะครับควันขาวออกนะพี่น้อง นี่ เดี๋ยวจะกดเข้าให้ดูนะครับ ตัวใหญ่นี่ไอดีนะครับพี่น้อง ตัวเล็กนี่ไอ ไอเสีย เออนะครับ ตัวเล็กไอเสียนะครับ ทำไมมันใช้ได้ไม่นานนะพี่น้อง พี่น้องดูเข้าไปปั๊บ ดูครับพี่น้อง มันหลุบเข้าไปเลยครับพี่น้องดูครับ จริงๆแล้ว มันจะเสมอแบบนี้นะครับ นี่ จริงๆแล้วมันจะเสมอแบบนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวเดี๋ยว จริงๆแล้วมันจะอยู่ประมาณนี้ครับ แต่อันนี้มันสึกลงไปครับนี่ ดูครับ มันอัดนะมันไม่อยู่ครับพี่น้องนะครับ อันนี้ก็จะส่งเข้าโรงกลึงครับ อ่า ตีบ่าวาล์วตัวนี้ออกทั้งสองนะครับ เอาตัวใหม่ยัดเข้าไปนะครับ ตัวนี้ลุงผมก็ซื้อมาแล้วครับเมื่อวานนี้ พอดีเลยไปซื้ออะไรแล้วก็ ซื้อมาพอดีนะครับ